จังหวัดเพชรบุรียกระดับปั้นเมืองสร้างความยั่งยืนเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี คณะอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ร่วมประชุมระดมความคิดเห็น ประกอบการจัดทำแผนที่นำทาง เมืองเพชรบุรีสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า หลังได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อรับรองการเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกด้านอาหาร นอกจากการสื่อสารและการจัดทำสื่อสร้างการรับรู้ทางโซเชียลทุกช่องทางซึ่งสามารถเข้าติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานจังหวัดเพชรบุรีแล้ว ได้เร่งขับเคลื่อนการปั้นเมือง โดยใช้หลักคิดมีการวางแผนภารกิจงานแต่ละฝ่าย ในการปั้นเมืองที่มีความหลากหลาย การจัดทำแผนที่นำทางให้เห็นภาพชัดเจน ยกระดับเต็มรูปแบบ พร้อมเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สำหรับการจัดทำแผนที่นำทาง จะนำความคิดเห็นของทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคประชาชน สถาบันการศึกษามาหาข้อสรุป และรอการประเมินของยูเนสโก ซึ่งส่วนหนึ่งคือการรับรู้ของชาวบ้านในพื้นที่ มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของประชาชนหลากหลายกลุ่ม กระจายในพื้นที่ทั้ง แปด อำเภอ โดยคาดว่าเมื่อยูเนสโกได้ตรวจสอบครบตามหลักเกณฑ์ จะได้รับทราบประกาศผล การรับรองจากยูเนสโกสำนักงานใหญ่ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสในระยะเวลาอันใกล้นี้ นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวถึงโอกาสที่จะตามมา หากจังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ ไม่เพียงมีเครือข่ายหลายสิบประเทศ แต่ภายใต้วิถีชีวิตใหม่ที่เน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าเมืองเพชรบุรี ไม่เพียงพ้นความยากจน แต่ส่งผลถึงความผาสุกกินดีอยู่ดีของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี